สวัสดีครับ ผมเอซัง
เรโกซังค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BNK48 Show
BNK48 Show โอ้โหนะครับเรานะครับมีรายการนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีแค่เราสองคนนะ
แน่นอนค่ะชื่อก็บอก
ยังมี ใช่แล้วนะครับ ยังมี member อีกมากมายจริงนะครับ สมาชิกของ BNK48 นี่มีเยอะเหลือเกินนะครับ
สวยน่ารักทุกคน
ถูกต้องซึ่งวันนี้เขาจะมีโชว์เพลงพิเศษด้วย
ไอ้ยา
โอ้โหบอกเลยว่าจับจิตเหลือเกินนะครับ
อยากฟัง เพราะมากเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ก่อนโชว์วันนี้ขอแย้มนิดนึงว่า
อะไร
ยังมีอะไรที่เจ๋งไปกว่านั้นอีก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรที่มัน cool ๆหน่อยอ่ะ
นะนี่นะนี่นะนี่
cool ๆอ่ะแต่ยังไม่บอกดีกว่า
คูตู้เย็น
ไม่ใช่จ้ะนักเรียนครูกับนักเรียนสอนกัน
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะครับ ยังไม่บอกตอนนี้ครับ เพราะว่ายังอยู่ในอารมณ์ที่ประทับใจอุ่นๆอยู่
ให้ อาซึ้ง
เพราะฉะนั้นนะครับ เตรียมชมโชว์ของ BNK48 ได้เลย
ให้โดโซ
สดสวยเห็นแสงเรืองรองจากท้องนภาเมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า ถ้าจะขออยากจะขอให้วันนี้ของเราได้มีแต่รอยยิ้มที่งดงาม บางครั้งท้องฟ้าก็มีหยาดฝนโปรยปลายและตอนนี้คงจะมีแค่เพียงน้ำตา สิ่งที่หวังในวันนี้ไม่เป็นดังหวังตั้งใจพรุ่งนี้ต้องลองเริ่มใหม่สักครา ความใฝ่ฝันที่มีในใจตลอดคือมีตัวฉันที่ทำตามฝันนั้นเรื่อยมาได้ทำตามสิ่งที่รักได้ทำตามปรารถนาเอื้อมมือคว้าเป็นดังที่ใจต้องการอธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกลคือชีวิตที่ลอยไปเป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ จากแรงลมจากพาพัดปล่อยใจลอยลงในอากาศแค่เพียงเราก้าวเดินออกไป บินไปไกลแค่ไหนเพียงใดก็ไม่สำคัญกว่าการที่ได้โบยบินไปถึงยังไงและที่ไหนมาปล่อยใจไปปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในนภาหมุนไปในเวลาทุกช่วงที่มี365นิจิ เราจะบินไป เราจะลอยไป เราจะบินไป เราจะลอยไป เราจะบินไป เราจะลอยไป
เป็นไงบ้างได้ฟังครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ภาษาไทยเนี่ยแบบยังไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่นะคะเนื้อหาเพราะมากๆเลยนะคะ
อ่าฮะ โอ้โห
เคยฟังของญี่ปุ่นไงแล้วพอมาฟังของไทยแบบตั้งใจนะหูเนื้อแบบละเมียดละไมมากเลยค่ะพี่เอ๊ะ
อ๋อ ละเมียดละไมมากครับแบบ
คนแต่งเก่งมากๆค่ะ
จริงเหรอ เขาแต่งดีอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ๊ะใครแต่งนะคะ
ฟังแล้วเดี๋ยวจะลอยไปแต่เขาด้วยเลยดีไหมโอ้ไม่ต้องผูกเชือกไว้ผูกเชือกไว้
อ๋อคนนี้แต่ง
มันมีหลายคนมีหลายคนนะครับไม่ได้ผมคนเดียวนะฮะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเพลงนี้นะครับมีชื่อว่า
365日の紙飛行機
โอ้โหนะครับภาษาไทยนะครับชื่อว่า365 วันกับเครื่องบินกระดาษนี่ชื่อเพราะไหมครับ
อืม เพราะมากค่ะละเมียดค่ะ
แต่ความหมายนี่เพราะไปกว่านั้นอธิบายเองไม่ได้ครับให้น้องอธิบายดีกว่า
หืม
ค่ะก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงช้าซึ้งๆค่ะก็เหมือนจะเป็นเพลงที่เป็นตัวแทนแสดงความรู้สึกของพวกเรานะคะว่า เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ผ่านมาแล้วเราก็จะเดินต่อไปด้วยกันนะคะแล้วก็เปรียบเทียบชีวิตของพวกเราเหมือนเครื่องบินกระดาษค่ะ
อ่า
โห ขนลุกเลยซึ้ง นะครับก็อย่างที่บอกนะครับน้องๆทุกคนนะครับกว่าจะมีวันนี้ก็ฝึกซ้อมกันมาต่อสู้กันมาพยายามกันมา
อืม
ซึ่งวันนี้นะครับน้องๆก็ได้มาเดบิวต์แล้วด้วยซึ่งวันนี้นะครับน้องๆทำได้ดีมากชื่นชมเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอย่างนั้นนะครับเราขอวาร์ปเลยแล้วกันนะครับ
ไอ
บรรยากาศอบอุ่นแบบนี้นะครับยังมีอีกแต่วันนี้ครับ กดสวิตช์ใหม่เลย
เฮ้
วันนี้นะครับขอสนุกสนานกันหน่อยดีกว่าครับเราจะมีการ
อืม
นี่ทำท่า
เฮ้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 
อันนี้เป็นการ
อะไรคะ
เป็นหนังตะลุงนะครับ
เอ้ยอ๋อศิลปะไทย
ออกกำลังกายหรือเปล่า เราทำมาดูไม่ค่อยดูเหมือนหนังตะลุงมากกว่า
ๆไม่ใช่แล้วมั้งคะสรุปคือ
<laughs> อะไรครับคุณไรโก
นะคะวันนี้ก็จะเป็น แรปใช่ไหม
แรปนะครับโอ้โห เรามีแรปเปอร์ด้วยนะครับแรปเปอร์สาว
เรารู้คนนั้นก็คือน้องปั้น
น้องปาน
มาข้างหน้าเลย
ออกมาเลยลูกโอ้โหนี่ชอบแรปเหรอคะ
มาเล ย
ค่ะ
อ๋อเป็นแรปอาหารหรือว่าแรป
ใช่ค่ะ
กอง
ไม่ใช่
หนูชอบ
กระดาษ
ไม่ใช่
แรปแล้วเอาไปทำขนมอะไรอย่างงี้รอให้มันฟู
อ๋อ ให้มันฟู
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วค่ะไหนลองแรปโชว์เลยมา
ขอ beat ด้วยได้ไหมคะพี่เมษา beatbox ได้พี่เมษา
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อมีอีกคนมาประกบได้
มีคน beatbox ได้
เอ้
ใช่
ยไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
เดี๋ยวนึกก่อนอ๋อจำได้แล้วเพราะตอนออดิชั่น
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ใช่
น้องเมษา
มีคน
beatbox
เนี่ยนะ
มาแสดง beatbox ด้วย
ค่ะ
เฮ
beatbox นี่มั้นคือการให้จังหวะใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
อ๋อการให้จังหวะ
ก็เหมือนพอหนู beat แล้วปันก็แรปมันก็จะเป็นเหมือนเพลงเพลงหนึ่งได้
เพลงใช่ค่ะ
คู่กันไม่น่าล่ะเห็นไหมโอ้อยากดูไหมอยากดูไหม โอ้โห แต่ว่าถ้าจะดูนะครับตอนนี้ชุดน้องออกหวานๆนิดนึงเป็นคอนเซปต์
อืม
BNK48 จะมาแบบอย่างนี้ก็คงไม่งามนะ เดี๋ยวมีเปลี่ยนเสื้อด้วยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหเอาละครับสักครู่เดียวนะครับจะมาโชว์แรปและ
โอเค
beatbox ตื่นเต้น
และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะได้พบกับแรปเปอร์ดูโอแห่ง BNK48
โอ้โห เชิญพบกับ ปันเม
มาสตูดิโอ BNK พร้อมกันเรารักในสิ่งที่ทำต้องดีกว่าเดิมในทุกๆวันตอนเริ่มจะจำไม่เหมือนเอามือไปจับใจไม่มีอะไรได้มาง่ายทุกคนต้องคว้าอย่าหลุดไป วันนี้ว่าไงเจนหน้าตาเหมือนไก่เนาะเวลาเธออยู่บ้านฉันรู้เธอเป็นสลัด มาต่อที่พี่แคนคนนี้ต้องสุดเสียงเวลาเห็นหน้าอยากจับเหนียง คนนี้ไม่น่ากลัวและเริงและชอบยิ้มจะให้เธอเป็นใครนี่เป็นถึงเซเลอร์นิง ทุกคนที่ใส่มาเสร็จเต็มหมดไม่ติดค้างเพิ่งรู้ว่าตอนนี้คนไข่เขามักไม่อาบน้ำ ผ่านมา4 คน <laughs> จบแล้วก็ได้ค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะสาวๆมาคุยกันหน่อยแล้วมา
ค่ะ
โอ้โห
โอ้ยเป็นการแรปสดที่หนักหน่วงมาก
โอ้ยเก่งมากเลย
คู่หูคู่ใหม่นะฮะสมาชิกคู่นี้ปันเมนะครับคล้ายๆตังเมเหมือนกัน
นะคะ นะ เราคิดชื่อให้เลยไม่ใช่แล้ว
คิดชื่อให้เลยนะครับผม
แหม เดี๋ยวอยากถามนิดนึงว่าสองคนนี้ค่ะซ้อมนานไหมกว่าจะเป็นดูโอแบบนี้ เอ๊ะไม่นานหนู
นี่ถือว่า
ตะเกีย
เมื่อกี้หนูก็แบบโอ้
ค่ะ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
อุ้ยถ้าเมื่อกี้นี่สุดยอดแล้วนะแป๊บเดียวคิดได้ขนาดนี้โอ
ใช่เพราะถือ ว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหม
้
นี่ครั้งแรกของทั้งสองคนเลยใช่ไหมที่ featuring กัน
ที่คู่กันโอ
โอ้โหแล้วยังไงถามหน่อยว่าเอาปันก่อนก็ได้
้
ค่ะ
เราชอบศาสตร์ด้านนี้มาแต่เมื่อไหร่จ๊ะ
คือแค่รู้สึกว่าชอบอะไรที่มันหนักๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกอันนี้มันเหมือนบ่นๆนิดๆก็เลยชอบ
อ๋อ
บน
<laughs> คิดอะไรก็พูดออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมันคือเรื่องที่เล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออเนาะก็เหมือนพูดเล่าเรื่องเหมือนกันเนาะ
อ๋อ เราเรื่องเหมือนกันอะไรอย่างนี้อ๋อแล้วเมย์ล่ะครับ
ของเมย์ชอบอะไรที่แบบว่าแตกต่างนิดนึงอะค่ะแบบว่า
อ่า
พอถ้าสมมติว่าเราเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยเราเล่น
อือฮึ
พอได้เราไปแข่งคนอื่นเราก็จะแบบอยู่ในระดับที่พอได้แต่ถ้า beatbox แล้วพอแบบเราพอได้มันก็จะแบบเฮ้ยทำได้ไงอะอะไรประมาณนี้
ดีถือว่าเป็นโชว์ที่ประทับใจมากๆแล้วก็แบบว่าทำให้พวกเราเนี่ย เลือดสูบฉีดสูบฉีดนะ
นะสนุกสนานลงมาเต้นกันใหญ่เลยนะคะ
โอ้โห ตายเลยนะครับบอกนะครับว่า BNK48 Show นะครับจะมีแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยนะน้องๆนะครับมาแสดงความชื่นชอบแล้วก็ความสามารถของน้องๆด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วต่อไปละจ๊ะ
ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเอ็กซ์ไซส์กันแล้วค่ะหลังจากที่เต้นกันไปแล้ว
โอ้ย warm แล้ว warm แล้วพร้อมแล้วเหรอมาเราถึงเวลานะครับการแข่งขันเกมของเราแล้วนะครับพร้อมกันไหม
ใช่แล้ว
โอ้ โชว์หน่อยมาเอาแต่ beatbox หน่อยมาเร็ว
ว้าว
ว่า เอาไหม
เมื่อกี้เขาบอกให้หนูแรปหนูก็ไม่รู้จะทำอะไรหนูทำได้แค่บอกรักทุกค
ถึงเวลาของการแข่งขันสุดโหดมันและคาวาอิกันแล้ว ในช่วงหน้าจะมีเกมอะไรรอเหล่า member ทั้ง 16 คนอยู่ และทีมไหนจะเป็นทีมที่คว้าคะแนนแรกไป ช่วงหน้าห้ามพลาด